ซื้อแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากายมาแล้วก็ ให้เขาอุ่นตอนเช้าแล้วก็เราก็ไม่มีปัญญาขึ้นไปยกมันเหนื่อยก็เลยแบบรอให้ลูกน้องมาแล้วก็ค่อยยก กินกับหมี่กรอบก็มันก็เหมือนกับที่เรากินในนั้นน่ะ อะไรนะ ข้าวซอยอ่ะคุณผู้ชม เพียงแต่ข้าวซอยเขาก็เขาก็มีเครื่องเคียง พวกหอมซอยใช่ไหมพวกผักกาดดอง อ่ะให้คุณผู้ชมดู อันนี้ถุงละหกสิบบาท ในเนี้ยสองถุงร้อยยี่สิบ ถุงละหกสิบบาท ในงานปากเบิร์นเพลินพุง วันนี้โทรไปบอกยาย่าบอกซื้อให้หน่อยแล้วก็ บอกยาย่าคนจัดงานว่า ซื้อให้หน่อยแล้วก็เรียกรถส่งให้หน่อยเดี๋ยวโอนเงินไปให้อยากกิน อืม อืม กินกับหมี่กรอบ ก็เหมือนเรากินกับข้าวซอย เนี่ยคล้ายๆกินข้าวซอยไง <coughs> เพียงแต่ <coughs> เราไม่ได้ใส่ พวกเครื่องเคียงพวกผักดองพวกหอมซอยไง ก็ อืม เมื่อวานฝากก็ซื้อ <coughs> ฝากก็ซื้อไอ้นั่นไง มะม่วงเบา กะปิแห้งมันเอามะม่วงธรรมดามา ชอบกินมะม่วงเบามากกว่า เพราะมะม่วงเบามันหากินยาก ลูกชิ้นปลากาย น้องชายมดดำ ลงสมัครสสพรรคเพื่อไทย แล้วมดดำพูดเป็นในแบบว่า เดี๋ยวจะพาพ่อมาส่งหมายความว่าพ่อมดดำจะย้ายพรรค จากพลังประชารัฐไงมาอยู่เพื่อไทย เพราะอะไรรู้ป่ะ มองว่าน่าจะโดนยุบพรรค กรณีไอ้ตู้ห่าวไงบริจาคเงินสามล้านเนี่ย ตายแผ่นดินไม่ผิด มันก็พูดถูกอ่ะเพราะว่า ประยุทธ์ก็อนุมัติกฎหมายแล้วอะ ประยุทธ์ก็อนุมัติกฎหมายแล้ว เพราะอนุมัติกฎหมายตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วย้อนหลังไปสองเดือน คนที่จดทะเบียนบริษัท ทุนจดทะเบียนห้าสิบล้านซื้อที่ดินได้สามสิบห้าไร่ทั่วประเทศ ก็มันไม่ผิดจริงๆอ่ะ มึงก็ดูเนี่ย ประตูน้ำอ่ะ ต่างชาติครอบครองไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบเบสำเพ็งเยาวราชพาหุรัตน์ ต่างชาติมันมีเงิน เงินเงินของมันล้านหนึ่งเท่ากับเราสี่สิบล้านเนี่ย มันมาซื้อบ้านเราได้หลังใหญ่ๆหรูหรา แต่ล้านหนึ่งไปสร้างบ้าน ที่ประเทศมันได้แค่ห้องน้ำ รู้หรือเปล่า แต่มันมาบ้านเราได้บ้านหรูหรา เงินล้านดอนไปบ้านมันสร้างได้แค่ห้องน้ำ ตากล้องมาทำสายมาทำงานสาย พักหลังนี่เกเร มาทำงานกี่โมงรู้ป่ะ บ่ายโมงครึ่งกูเลยลงโทษ บอกว่าวันเสาร์นี้ไม่ต้องมาทำ วันจันทร์หยุดวันที่วันพ่อก็ไม่ต้องมา มาวันอาทิตย์แล้วมาสิบโมง มาสายกูไล่ออก เราใจดีไง ใจดีมันลืมตัวไง กินกินไม่หมด มันเยอะอ่ะจานมาสองถุง น้องชายมดดำ คนจีนไงก็ประยุทธ์มันไปแก้กฎหมายไง มันก็แห่กัน เงินมันใหญ่ มันก็แห่กันเข้ามาไง มันก็มาแย่งพวกเราทำมาหากินไง ไอ้เจ้าสัวมันลงทุนในประเทศจีน เป็นแสนล้าน มันมีที่ดินมากที่สุดในประเทศไทยเป็นล้านล้านไร่ เป็นคนเดียวที่มีที่ดินมากที่สุดในประเทศไทย ถ้าต่างชาติมาซื้อได้ มันก็ขายได้เก็งกำไรไงเข้าใจยัง น้องชายมดดำชื่อมดเล็ก อืม รองผบ.ตร.ประชุมคดีตู้ห่าวเร่งส่งอัยการพร้อมออกหมายเรียกเพิ่มอีกสามคาดมีอดีตตำรวจเอี่ยว วันนี้ถูกหวยสี่พัน แม่ ถูกเลขท้ายสองตัวศูนย์แปดสองใบ ถ้ากูซื้อหนึ่งถึงร้อยมันต้องถูกอยู่แล้วอะ รางวัลที่หนึ่งกูก็ถูกสามตัวนะแปดศูนย์ห้ามันไม่ได้ถูกหกตัวไงรางวัลที่หนึ่งมันต้องถูกหกตัวไง ตู้ห่าวมีตั้งแปดบริษัท แล้วที่ทางใต้ที่เขาไปค้นบ้านมันนะ ฟอกเงินทั้งนั้นเลยสร้างเป็นอาคารซะใหญ่โตอะไรนะแต่ในนั้นไม่มีอะไรเลยมีลูกจ้างอยู่คนหนึ่งสองคนสามคน ก็ฟอกเงินไง ตั้งบริษัทแปดบริษัท แต่พอเข้าไปค้นไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยบางบางที่มีแค่เตียง ฟูกไม่กี่อัน ชมพู่อารยาพาลูกสาวน้องแอบิเกลแปดเดือนแล้วนะไปนั่งกินข้าวเป็นเพื่อน ลูกเขาเลี้ยงง่ายมากน้องแอบิเกลไม่ร้องเลย ชมพู่วาสนาดี คุณนายหมื่นล้าน อืม นี่ ใบเตยไปเที่ยวกับครอบครัวที่ ดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นพาลูกสาวไปเที่ยว นางก็เลยทำสีผมเพื่อไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เลย ฉันไปมาแล้วญี่ปุ่นเนี่ยฉันไปมาแล้ว ฉันไปเที่ยวมาแล้วดิสนีย์แลนด์เนี่ย ลูกใบเตยน่ารัก เจ้าสัวมันให้เงินทุกพรรคใครมาอยู่มันก็ให้ให้เป็นพันล้านเลย มันสนับสนุนทุกพรรค ใครรัฐใครเป็นรัฐบาลมันก็ให้เงินเป็นพันล้าน มันถึงอยู่ได้มาถึงขนาดนี้ เพราะว่ามันคิดว่าแบ่งกันทำมาหากิน มันแบ่งมันแบ่งให้เป็นพันล้านเลย ให้ทุกพรรค ก็ไอหมู่บ้านหรูนั่นน่ะ ที่ว่า ตำรวจไปบุกจับที่พวกทุนจีนสีเทาซื้อไปห้าสิบหลังนั่นน่ะ เป็นของลูกสาวทักษิณเป็นเจ้าของ ก็แม่ถึงพูดไงมันไปดีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านได้กำไรเยอะ รวยก็ไม่กี่ตระกูลแต่พวกเราอะลำบากเจ็ดสิบล้านคนจะลำบากไม่มี ไม่มีที่ที่อยู่อาศัยต้องไปเช่าเขาอยู่ไงจะซื้อก็มันแพงไม่มีปัญญาซื้อไง อืม เนี่ย เอส บี เอฟ เปิดใจกับสื่อนอกครั้งแรกหลัง เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มเปิดตอนนี้เกือบหมดตัวแล้ว ไอสัตว์นี่คนไปเชื่อมันได้ยังไงเนี่ย นี่ไอตัวเหี้ยนี่แหละค่ะ ไปเชื่อมันได้ยังไง โอ้เบลล่า ได้รับฉายาใหม่หลังปรากฏตัวที่พรมแดงระดับโลก แต่งเป็นผู้ชายเลยนะ เบลล่ารานี ไฮยีน่าบอกเคยเล่นบิตคอยน์ไหม มึงอีเฟสอีเฟสอวตารดอกทองช้างเย็ดอีเหี้ย ไปเปลี่ยนเฟซมึงให้มันดีๆหน่อยเป็นเฟซอวตารกูไม่ตอบมึงหรอก พวกเฟซอวตาร เขาบอกผู้จัดการดาราคู่นี้ มีศึกเกาเหลาถึงขั้นแตกหักจริงหรือไม่ ใครวะ ไม่รู้ใครอ่ะ วันนี้หยุดยาวนะเสาร์อาทิตย์จันทร์ วันนี้รถติดชิบหายไววอดเลยวันศุกร์ไงแล้วก็หยุดยาวคนก็เดินทางกันหมดเลย รถติดชิบหายไววอดเลยค่ะ เดี๋ยวนี้น่ากลัวนะ ฉันไม่เคยเล่นคริปโตหรอก ตลาดหุ้นฉันเคยเล่น แต่เล่นแล้วมันไม่มีความสุข มัน ฉันเสียวันหนึ่งยี่สิบล้านตลาดหุ้น เล่นแล้วไม่มีความสุขฉันก็เลยเลิกเล่น มันเหมือนผีพนันเข้าสิง พอเสียยี่สิบล้านแล้วมันเครียดมันคลั่ง นอนไม่หลับ ก็เลยเลิกเล่นหุ้นเลยเคยเล่นมาแล้ว ทำงานดีกว่ามีความสุขกว่า ซื้อหุ้นซื้อตลาดหุ้นมันต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆพอมันขึ้นแล้วขายพอมันลงกว้านซื้อ ถูกหวยสี่พันไงเลขท้ายศูนย์แปดสองใบ ซื้อไปสองร้อยห้าสิบห้าใบถูกสี่พันเจ๊งไหมละมึงเจ๊ง มันอยู่ที่ดวงคน คนดวงดีซื้อแค่สามใบก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
นะคะยำไก่แซ่บนะคะ มีห่อหมกด้วยนะคะ มีซอส มีซอสเทริยากิมีซอสไข่เค็มมีซอสวาซาบิ มีซอสแกงเขียวหวาน มีซอสต้มยำ มีซอสน้ำปลาหวาน มีซอสหม่าล่า มีซอสปลาทูนะคะห้าสิบนะคะ
นั่งหน่อยค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
เจอทุกคนมากินได้นะคะ
ถ้าใครอยากกิน ถ้าใครอยากกิน มาที่เดอะวันได้นะคะ
ดิวันรัชดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดวันรัชดานะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่คะ
ราคาห้าสิบบาทค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย ข้าวยำไก่
ยำไก่แซ่บนะคะยำไก่แซ่บนะคะมีห่อหมกด้วยนะคะ มีซอส มีซอสเทริยากิมีซอสไข่เค็มมีซอสวาซาบิมีซอสแกงเขียวหวานมีซอสต้มยำมีซอสน้ำปลาหวานมีซอสหม่าล่ามีซอสปลาทูนะคะห้าสิบนะคะ
หันมาหน่อยค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
เจอทุกคนมากินได้นะคะ
ถ้าใครอยากกิน ถ้าใครอยากกิน มาที่เดอะวันได้นะคะ
ดิวันรัชดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดวันรัชดา นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่คะ
ราคาห้าสิบบาทค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
อืม ใครที่ไปดิวันรัชดาก็แวะไปกินโซนไหนก็ไม่รู้ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้มันไม่บอก เอ้ย ล้นฟ้าไงจำได้หรือเปล่าล้นฟ้า อ่ามาดูหน้าสดแอนนาเสือ งามเอี่ยมสิ หน้าสดนางก็สวยนะ <laughs> พี่นกกลัวดอกไม้ป่านครปฐมบอกว่า หลานน่ารักมากกับพี่พี่นก <laughs> พ่อมันน่ะพี่นกเปิดผับ ที่ซอยหอการค้าแล้วมันเจ๊งไง มันเจ๊งไงเพราะว่าอะไรอ่ะประยุทธ์ตอนที่มีโควิดอ่ะปิดนานสถานบันเทิง แล้วพอมากลับมาเปิดทีนี้เจ๊งเลยกูไม่กลับ มันก็เลยต้องมาขาย ยำไก่ทอดอ่ะ ที่ดีวันรัชดาไงพี่ วันนั้นฉันฉันไปเที่ยวไงแล้วฉันเจอ เจอมันอ่ะมันก็คงไปเดินหาล็อกแหละพี่หาล็อกเพื่อจะขาย แล้วทางตลาดเขาก็คงมี ข้อบังคับว่าต้องขายไม่ซ้ำกันอย่าไปซ้ำกับคนอื่น คงจะมีข้อบังคับแหละว่าไม่ให้ขายซ้ำกัน แต่ฉันไม่ได้คุยกับมันหรอกมันก็ไม่ได้คุยกับฉัน ไม่ได้ไปยุ่งกับมันหรอก แต่ว่าหลานสาวนี่ดูท่าทางมันจะฉลาด ดูแล้วมันไม่ใช่คนโง่นะดูมันอ่านภาษาไทยใช่ไหม มันน่าจะห้าขวบหรือไงเนี่ย มันอ่านภาษาไทยคล่องมากเลยเห็นไหม น่าจะห้าขวบบ้าง อ่านภาษาไทยคล่องมากเลย ดูแล้วมันน่าจะเป็นเด็กฉลาด เอาเอชุติมา โพสต์คลิปคู่หนุ่มหล่อรุ่นน้องคนใหม่ <laughs> หล่อซะด้วยนะ เนี่ย หรือว่าจะเป็นคนใหม่ มันเป็นเด็กฉลาดแล้วมันเป็นตอนเด็กๆอ่ะตอนที่มันตอนที่สามสี่เดือนไม่ถึงขวบอะดื้อซน แต่พอมันโตขึ้นมันเรียบร้อยเห็นไหมอ่ะมันเรียบร้อย มารยาทงามพูดจาเพราะ แล้วก็ดูแล้วแบบจะเป็นเด็กดีด้วยชอบช่วยพ่อแม่ทำงานไงดูแล้วไม่ใช่เด็กดื้อ